สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการแชมเปี้ยนชิพลีกฤดูกาล 2025 นะครับ ผลแข่ง Stage 2 นะครับ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 แชมป์เก่ารายการนี้อาลีคาร์เตอร์ เอาชนะแจ็คสันเพจ 3-1 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุด Century Break 142 แต้ม อูวี่เจอ แชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล 33,000 ปอนด์และได้สิทธิ์ไปเล่นสนุกเกอร์รายการ Champion of Champion 2025 ด้วยนะครับ ผลแข่ง Stage 2 นะครับ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคมมี 2 กลุ่ม ดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่กลุ่ม G เบนเมอร์เทนเอาชนะเหยาเพิ่งเฉิน 3-0 เฟรม แซมเครกี้เอาชนะอามิงซาคอฟ 3-0 เฟรม เหยาเพิ่งเฉินเอาชนะแซมเครกี้ 3-0 เฟรม อาเมียงซาคอฟเอาชนะเบนเมอร์เทน 3-0 เฟรม อาเมียงซาคอฟเสมอเหยาเพิ่งเฉิน 2-2 เฟรม เบนเมอร์เทนเสมอแซมคลีกี้ 2-2 เฟรม อันดับหนึ่งของกลุ่ม G เบนเมอร์เทน แข่งขันครบ 3 นัดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ มี 4 คะแนน ผ่านเข้ารอบ Stage 3 นะครับ ต่อไปเป็นผลแข่งกลุ่ม H ทอมฟอร์ดเอาชนะหลิวเว่นเหวย 3-0 เฟรม วูอี้เจ๋อเสมอแมทธิวสตีเวน 2-2 เฟรม วูอี้เจ๋อเอาชนะหลิวเว่นเหวย 3-1 เฟรม ทอมฟอร์ดเสมอแมทธิวสตีเวน 2-2 เฟรม แมทธิวสตีเวนเอาชนะหลิวเว่นเหวย 3-1 เฟรม ทอมฟอร์ดเอาชนะวูอี้เจ๋อ 3-1 เฟรม หลังแข่งขันครบกันหมดนะครับ อันดับ 1 เป็นทอมฟอร์ดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 คะแนนนะครับ ผ่านเข้ารอบ Stage 3นะครับ รูปแบบการแข่งขัน Stage 3นะครับ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 4 คน ผู้เล่นทั้ง 8 คน มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่กลุ่ม 1 นะครับ นำโดย ทอมฟอร์ด โจโอคอนเนอร์ ริกกี้วอร์เดน และชูสี กลุ่ม 2 นำโดยผางจุนซู สตีเฟนแม็กไวร์ แมทธิวเซล และเบนเมอร์เทน รูปแบบการแข่งขันนะครับ จะแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ แล้วก็ อันดับ 1 ของทั้ง 2 กลุ่มนะครับ จะผ่านเข้ารอบชิงนะครับ ในรอบชิงนะครับจะทำการแข่งขันในวันเดียวกันนะครับ ช่วงดึกของวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะครับ ตารางแข่ง Stage 3 ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่กลุ่ม 1 นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18.00 น.นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก ทอมฟอร์ดพบกับริกกี้วอร์เดน ช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ โจโอคอนเนอร์พบกับชื่อสี ช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ โจโอคอนเนอร์พบกับริกกี้วอร์เดน ช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ทอมฟอร์ดพบกับชื่อสี ช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ชื่อสีพบกับริกกี้วอร์เดน ช่วงเวลาตี 2ทอมฟอร์ดพบกับโจโอคอนเนอร์ ต่อไปเป็นตารางแข่งกลุ่ม 2 นะครับ เริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 18.00 น.นะครับ มาเริ่มที่คู่แรก ผางจุนสู่พบกับเบนเมอร์เทน ช่วงเวลา 19.30 น.นะครับ สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับแมทธิวเซลต์ ช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ สตีเฟนแม็กไกวร์พบกับเบนเมอร์เทน ช่วงเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ผางจุนสู่พบกับแมทธิวเซลต์ ช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับแมทธิวเซลต์พบกับเบนเมอร์เทน และช่วงเวลาตี 2นะครับ ผางจุนสู่พบกับสตีเฟนแม็กไกวร์อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break 147 แต้ม ฟ่านเฉินยี่สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ